ถนัดข้างนั้นใช่ไหมแม่ แล้วก็แม่มองไปนิ้วโป้งตัวเอง ใช้สายตามอง แล้วแม่ก็เหวี่ยงแขนไปช้าๆ มองตามเลยนะแม่
เวียงนะแม่
เอียงไปด้านหลังเออ
มองตามเลยแม่เบี่ยงช้าเบี่ยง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 ไปเบี่ยงไปจนสุดแรงแม่เลยว่าแม่ได้ถึงไหน
มองตามมองตาม
โอ้กินแล้วสุดโต่ง
โอ้สุดไกลขึ้นแล้ว
อ๋อได้ถึง ได้ถึงหูตู้แม่ยืนอยู่อย่างนี้เลยอะทีนี้
ประตูเออ
แม่ดมดูหอมไหมอ่ะทีนี้แม่เนี่ยไง
กระดกปลายลิ้น
กระดกลิ้นขึ้น
แง
กระดก
ครับ
แงนหน้าขึ้น
ปลายลิ้น กระดกลิ้น
แล้วกระดกลิ้นขึ้นเดี๋ยวหนูจะเทให้กระดกลิ้นขึ้นแงนหน้าสูง
แหงนหน้าขึ้น
ลงไหมคะแม่ ลงยัง อ่าลง แล้วทีนี้แม่อมไหม
กด
ไม่แข็ง
กดทับไว้
อืมอืมแม่ไม่ต้องพูด
เอาลิ้นเอาลิ้นนะครับ
แม่ไม่ต้องพูด
เอาลิ้นทับไปครับ
กดทับไว้
แล้วทีนี้เดี๋ยวเขาละลายหมดแล้วแม่ก็ขาปวดเข่าปวดแข้งอะไรเงี้ย อืม
เมื่อย
นี่ถือว่าแข็งแรงปกติอยู่
ในเวลานั่งหายใจแม่เหนื่อยไหม
บอก
ไม่เหนื่อยปกติใช่ไหมคะ กินข้าวก็กินได้ปกติ
เป็น
นอนได้ปกติใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ มีอยู่อย่างเดียวที่หมอบอกว่าเป็นไตแค่นั้นใช่ไหมคะแล้ว
แต่
กินข้าวก็แซ่บอยู่
ก็เป็นโรคจาง
แต่ระยะสุดท้ายบอกกันเลยก็ตกใจแล้วเนาะอันนี้คนอื่นเขานักกว่านี้หลายเท่าเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือคือมันรักษาไม่ได้แล้วคือต่อไปก็คือฟอกไง
เออเออเออ อืมอืมอืม
เออ
จิบน้ำตามค่ะแม่
ต่อไปก็คือฟอก ถ้าฟอกแล้วก็
อืม
ไม่ดี
เออฟอกแล้วก็
อืม
แต่ก็ดีได้ถ้าได้กินถ้าได้กิน
ฟอกแล้วไม่ดีแล้วเออ
ทีนี้แม่ตื่นเช้ามาน่ะแม่เป็นคนที่กินน้ำไหม
แต่อย่าเพิ่งให้ฟอก อย่าฟอกเลย รีบกินตรงนี้แหละ
กินน้ำเนาะ
ดึกดักไปเลย
อ่ะแม่ ทีนี้นะคะ แม่ตั้งแขนขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม เอาข้างที่แม่ทำเมื่อกี้ค่ะ
แล้วหมุน
แล้วแม่ก็เหวี่ยงไปให้จนสุดตัวเองเลยว่า จนคิดว่าตัวเองอ่ะ แขนแขนสุด ตึงได้เอาให้แบบจนจนตึงแล้วอ่ะค่ะเหวี่ยงไปเลยค่ะ
แบบเมื่อกี้น่ะ อ่า แบบเมื่อกี้น่ะ หมุนไป
เอาจนคิดว่าตึงแล้วไปไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะแม่
ก็ได้สำ
เออได้กว่าเก่าอยู่
มันก็ได้เยอะกว่าเดิมอีกค่ะ
เลย
ได้เยอะกว่าเดิมอีกแต่ก็จะถึงถึงป้ายไปนั้นไป
แม่โอเคค่ะนั่งลง เมื่อกี้ก็อยู่อยู่ประตูโน้นตอนนี้มาอยู่ประตูที่สองค่ะ
เออ
นั่งลงค่ะแม่
รายการอยู่